ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARBS กันอีกแล้ว เย้ เย้ เย้ทำไมวะ นั่นแหละ แล้ววันนี้นี่ผมได้ไปแอบเก็บทองมาเยอะมากๆ แล้วผมก็ได้ซื้อของใหม่มา สร้างตัวละครให้เก่งขึ้น เราไปที่โหมด sandbox กันเลย ก็ผมเก็บมา2 วันนะกว่าจะได้ เราไปที่ Save Animal กันเลย นี่ครับ พวกแนวหน้านี้ไม่ใช่นะ ไม่ ใช่ นี่ครับ ตัวที่ผมสร้างมาเล่นๆ นี่สร้างมาเล่นๆ ราคาน้อยแต่โหดกว่าตัวที่ แบบราคา600กว่านะที่ผมทำตั้งแต่แบบ คลิปที่แล้วอ่ะ แล้วตัวต่อไปก็คือ The Rat Version ผมนะครับนี่ The Rat Version ผมเป็น V1 อาจจะกากนิดนึงนะเพราะมันเป็น V1 เราไปดู V2 กัน นี่เป็นไงเท่เปล่าทุกคน V2 แล้วก็ยังมีป้อมปราการอีก แต่ว่าป้อมปราการทำอะไรไม่ได้นะ นั่นแหละสร้างมาทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็นี่ The Dinosaur นี่ครับ The Dino The Dino ถ้า คิดว่าตัวไหนเท่ ใน เดี๋ยวจะไอครับ ไม่ใช่ ให้คิดว่าตัว โอ้ยให้คิดว่าตัวไหนเท่ในตัวที่ผมเอามารีวิวนี่เดี๋ยว แบบ ให้คิดว่าตัวไหนเท่เดี๋ยวผม ให้ทุกคนคอมเมนต์เลยอะ ตัวต่อไปนะครับ นี่เลยโอ้โห เถื่อนแน่นอน ไม่มีใครตีเข้าแน่นอกจาก missile เลยพวกนั้นนะ นี่เท่ไหมทุกคน ใครชอบอันนี้บอกด้วยนะ โอ้ลืมทดสอบความสามารถ นี่ครับดูนะ ฉันมาหาแกแล้วชัวดึงเข้ามาเผาตาย นี่โคตรโหดเลย เดี๋ยวผมจะโชว์อันนี้ให้ดูนะครับ ปรับแป๊บ โชว์เครื่องอื่นให้ดูด้วย โชว์ The Rat V1 ของผมก่อนเลย โอ้โหช่วง ตายแน่เองตายแน่อ๋อกูเตียก ใจตายด้วย แต่แรกเวอร์ชันนี้มันกากเกินไปต้องเวอร์ชันนี้เลย ปึ้มตายนะครับ อ้าว โอเคครับ ตัวต่อไปนี่ชนะแน่นอนดูนะครับความโหดทุ่มตาย แล้วก็เครื่องนี้โชว์ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ N นะครับไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็ตั้งชื่อว่า N เนี่ย เป็นตัวละครที่ผมสร้างเล่นๆใช่ตัวละครที่ผมสร้างเล่นๆ ทุ่มอ้าวตายแล้ว โอเคนะครับ ตัวต่อไป The Rat Phase 3ผมก็ตั้งชื่อเป็น K3 ฝั่งนี้ผมตั้งใจให้มันเหมือนเป็น robot นะครับ ใช่ฝั่งนี้ผมตั้งใจให้มันเป็นแรดอ่ะ ครับลองโหดกว่า The Rat V2 เพราะผมทดลองมาแล้วนะดูความโหดทุ่ม ทุ่มเอายิงใส่ตัวเองด้วย อ้าว อะ what เดี๋ยวทุกคน ตัดคลิป มาละ The Rat Phase 3ก็เก่งนะ ให้ดูเครื่องนี้สิทุกคน มันคือเครื่องอีหยัง มันคือเครื่องฉันแววแวว นี่คือแบบมันจะมีหมัดต่อยนะ แต่ว่าตัวละครที่มาเป็นหลักนี่ก็ต้องตัวใหญ่หน่อยนะถึงจะต่อยโดนอ่ะ มาดูอันต่อไปกันเลย นี่เลยเป็นเครื่องตึงที่แบบมันจะเข้าไปเสร็จปุ๊บปาบแบบนี้นะ มันก็จะต่อย บอกเลยอ่อนมากเพราะมันคือเครื่องตึงที่อ่อนมากๆเพราะหมัดมันโคตรซุปเปอร์เบาแต่ราคาถูก ต่อไปนี่ครับ นักมวยแชมป์โลกของเราซึ่งดูครับทุกคน นี่ ที่ผมทำเมื่อวานนี่คือแบบผมพากย์เสียงมันด้วยนะว่านี่ฉันคือนักมวยระดับโลกฉันไม่โกงเนี่ยครับคือไม่โกงมีปืนไฟช่วยแค่นี้แหละไม่โกงนะไม่โกง เฮ้ยจอกูเผาแม่งเลย ไม่โกง อ้าว โอเคครับต่อไปไป สอน ต่อไปไปแบบ ดูแคมเปญคือผมผ่านหมดแล้วอ่ะ คือต้องเก็บทองอ่ะ แล้วก็มาปลดล็อกตัวละครนะครับ แป๊บนะครับ มุซาซอนี่ ที่ผมเห็นอันนั้นน่ะคือเขาเขียนว่าปลดล็อกเวล21นะครับ นี่เห็นไหม เวล18พูดผิด เวล9เนี่ย เห็นไหมทุกคนมันได้มันเอามาได้นะแต่พวก skin เนี่ยเอามาไม่ได้นะ เนี่ยถ้าแบบถ้าอยากได้ skin ด้วยก็เติมไปนะ ถ้าอยากได้ skin ด้วยก็เติมนะ เราก็จะเล่น sandbox นะครับ แล้วเราก็จะมาสร้างตัวละคร ที่สุดแสนจะโหดเลย คือก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่แหละคือผมอยากสร้างเล่นๆนะ ใช้เป็นหัวทีเล็กแล้วกัน นี่หวัดดีจ้า มันตัวเหียกด้วย นี่ครับ มันมีความเร็วขั้นสุดยอด โดยการที่มันมีความเร็วขั้นสุดยอดนั้น มันจะยากกับการต่อสู้ผมเลยติดปืนให้มันหน่อยละกัน แล้วก็ติดสายฟ้าหน่อยละกัน <laughs> นี่ ตาย แต่มันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นี่นะ มันไม่ได้เร็วเท่าไหร่ทุกคน มาติดสองอันรับรองว่าเร็ว เร็วขึ้นหรือเปล่ายำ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 ดูดิเอาปืนจ่อแบบนั้นเลยนะนี่ยิงสายฟ้าตูบตาย เร็วนะ บอกตรงเร็วนะ แล้วเราก็ทำให้มันเกงมะขามขึ้นอีกสักหน่อย ด้วยการนี้เลย มันจะเป็นตัวที่ดูเกงมะขามที่สุดเท่าที่ผมเคยสร้างแล้วล่ะมั้ง ผมว่าไม่นะผมว่าไม่ใช่เกงมะขามที่สุดหรอก นี่เป็นไง ทุกคน แล้วผมว่าผมติดแขนให้มันหน่อยนี่เลย นี่ผมติดแขน ให้มันทำไมวะ ก็พอดี ศิลปะเข้าสิงครับ รับรองใครให้ผมไปสร้าง ใครให้ผมไปวาดรูปบอกเลยคุณจะต้องแบบ ชื่นชมอ่ะ ไม่ใช่ชื่นชมเพราะสวยนะชื่นชมเพราะแม่งน่าเกลียดนี่แหละ สวัสดีครับ ไม่เท่เหมือนกันนะถ้าติดแขนไปอ่ะ ขอติดปืนไฟด้วยหน่อยละกัน หน่อยละกันอันเจ็ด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  ทีนี้เราก็มาลองทดลองกันดี นะครับ ไม่ต้องเอาชนะไอ้ตัวนี้ให้ได้จุบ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  จุบจุบปุ๊บปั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 ๊บทุ่มตาย อุ้ยเฮ้ยโคตรเท่อะ คนเห็นไหมแม่งอย่างกับเบรกอะ อ้าวผมเชื่อว่าโฆษณาจะมาได้ไง เฮ้ยทุกคนดูใหม่นะเมื่อกี้ผมก็นึกว่ามันเบรกอะ นั่นจืดเห็นไหมมันมีควันขึ้นแบบนั้นผมก็นึกว่ามันเบรกอะ โคตรเหมือนเลยทุกคน คือเหมือนมากอะ ดูว่าวเจ็ดสิทุกคน ผมขอตัดพาสเอ้ลืมไปว่าวเจ็ดมันอามาสตะนี่นะ เลยว่าอามาสตะ นี่ งั้นลองเจอกับหมึกยักษ์หน่อยเนี่ยชิบไก่แล้วไงกูเตก โอ้ได้กินหมึกย่างในวันนี้ ต่อไปก็เป็นหวานเพชรฆาตกว้ามได้กินหวานย่างเหมือนกัน อ้าว เอาล่ะทุกคนต่อไปกินโมซาโซลัสย่างไหม กิน ยำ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 แม่กูแตก เฮ้ยเกินปุยมุ้ย มันเกินปุยมุ้ย ทุกคนลองคิดดูสิถ้าแบบ ไอตัวเนี้ยไปเป็นด่านทุกคนจะใช้ตัวอะไรสู้อ่ะ แบบไอตัวนี้ไปเป็นด่านแล้วให้ใช้แค่ฝูงสัตว์เนี่ยทุกคนจะใช้ตัวอะไรสู้อ่ะ ผมอยากรู้นะ นี่ แล้ว ผมขอเอาจำนวนเงินที่วางได้คือ250ละกัน ผมก็จะวางเป็นหมู นี่ แพะ เสือไว้ด้านข้าง หมีขาว ไม่มีขาวผมไม่เอา ควายแอฟริกา ฮิปโปทุกคน แรดนะครับ ยีราฟสัก2ตัว อุ้ยเกินราคาแล้วนี่หว่า โอเคเนี่ยครับ อันนี้เกิน โอเคเสร็จปุ๊บนี่ผมก็จะวาง ไอ้แพะไปอีกตัวหนึ่ง อีก3 บาทผมก็วางหมูดูซิว่าจะชนะหรือเปล่าเชียงชวงเชียงเชียง ยำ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 อร่อยจังเลย อุ้ยไม่ชนะ ฆ่ามัน ถ้าเป็นทุกคนล่ะครับทุกคนจะใช้ตัวอะไรสู้อ่ะ คอมเมนต์มาด้วยนะเดี๋ยวแบบ ผมจะเอามาลองสู้กับตัวนี้ดู ซึ่งเซตที่ผมแบบ ลองดูไม่แพ้อะ ใช้จำนวนเงินไม่เกิน250นะครับ คอมเมนต์มานะถ้าใครอยากแบบ บอกว่าอยากให้ตัวไหนสู้กับไอ้ตัวนี้ เนี่ยผม save มันหรือยังวะ ยัง save ไหม เปลี่ยนเป็นอังกฤษ 9E แล้วกัน ปึ้ม โอเคทุกคน ดูกันตัวเดียวกันกับมันเจอกันใครจะชนะ ชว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 อ่ะเอ้ยสีแดงแพ้แต่เกือบฆ่าสีเขียวได้นะ ดูกันตัวสร้างผมมีเอ้ยอ้าว ดูกันตัวสร้างผมจะมีตัวไหนชนะมันบ้าง เริ่มแรกนักมวยสุดโกงท่วมตาย โดนเหยียบซ้ำอีก ตัวต่อไปเครื่องตึงนะครับ ดึงมันจับจับจับจุบทุ่มอุ้ยแตกหนึ่งเครื่อง โดนเผามีแก้ทางอ่ะ แต่ปืนแก้ทางไม่ได้นะทุ่มตาย หัวโมงเลยเมื่อกี้ ตัวต่อไป DH หมัดนักต่อยนะครับ ตุบต่อยละ แวนแวนแวนเผาหัวทีเล็กหัวทีเล็กแตกตาย อ้าว อ้าวเหรอทุกคน ตัวต่อไป The Rat Phase 3ผมเชียร์ The Rat ทุกคนเชียร์ The Rat เชียร์ The Rat กันเถอะเออ The Rat Phase 3เกือบตาย ถ้าเป็น The Rat Phase 2หน่อย เป็นไงอะ ไม่ นี่ N ก่อนตั้ง N ก่อนเฮ้ยอะแหลก แหลก จ้ะผมว่า N ชนะไอจริงด้วย นี่ผมสร้างให้มันเวอร์วังอลังการหน่อยเพราะว่า แบบ ก็มันเหมือนปีศาจนะต้องสร้างให้เวอร์วังอลังการหน่อย ชิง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 ปืนยิงไม่เข้าดิเมืองโดนไฟเผาด้วยอุ้ยแต่แพ้ว่าโดนไฟเผากลับ โอ้ย โอ้ยค้าง นั่นไงมาแล้ว เอาล่ะทุกคนเอ้ยเอ้ยเดินเอง พูดต่อไปตัวนี้เลย The Dino ว้า โอ้ยโดน The Dino ฆ่าตาย ใครอยากเห็นในปาก The Dino บ้างครับ นี่ไงไม่มีอะไร โอเค ตัวต่อไปคือ The Rat Phase 2นี่แหละ ผมไม่เชียร์ The Rat Phase อุ้ย The Rat Phase 2ลดเลือดแทบไม่ได้ ถ้า The Rat Phase 2สู้ไม่ได้ก็แปลว่า ต้องพูดคำว่า ตายซะ The Rat Phase 1ทุ่ม ไม่ใช่แต่เลือดเฟส3หรือว่าชนะมันได้อ้าว มันก็มีตัวที่ชนะได้อยู่เยอะนะ ตัวที่สามารถเอาชนะมันได้ก็จะมี The Red Phase 3 N O ตัวต่อไปตัวนี้เลยครับ ง่ายแทงไปหนึ่งที แทงไปสองทีเฮ้ยไม่เข้าเลย โอ้ตายโอ้ หน้าหักเลยดิมึง ตัวต่อไปเครื่องป้องกันนะครับ มันเป็นเครื่องที่ไม่มีใครเข้าได้เลย เฮ้ย ไอตัวนี้มันเข้าได้มันตัวเล็กเกินแต่ว่ามันหลังติดนะครับเพราะผมใส่หนามให้มันอะ สายฟ้าก็ยิงไม่ได้ คือ แบบเครื่องนี้มีอาวุธไหนก็จะสู้ได้นะครับ ต่อไป เจ้าปลาน้อย โดนสายฟ้าทีน่าจะตายนะ เฮ้ยมันขึ้นฟ้าไปแล้ว เข้าบังปะ เฮ้ยไม่เข้าเลย อ้าวผมเชื่อว่าโฆษณานั่นมาครับตัวต่อไป ผมสร้างมาทำไมเนี่ยอ๋อจริงด้วยสร้างมาผ่านด่าน อย่ากูจะฆ่ามึงไอ้แก ทุกคนครับผมอยากรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับไอ้ตัวนี้เท่หรือเปล่าครับ ถ้าแบบ ไม่เท่กด1เท่กด2นะครับ ต่อไปวอนเบเจเกิดกับโมเสสรวมกันเลยดีกว่า ยิงหุยโคตรเท่ เอาปืนยิงหน้าเลยนะ ได้กินแล้วอร่อยไหม ต่อไปคือ กอริลล่าหมายเลข9นะครับ โอ้สวัสดีผมกอริลล่าหมายเลข9ชองชองเชียงชีเอือ กอริลล่าหมายเลข9ตายโฆษณาแน่เลย มา โอเค เกยค้างทุกคน โอเคมาละ กอริลล่าหมายเลข9ไม่รอดทำไมไม่ลองตรงนี้เลยล่ะ โอเคเลย ตอนนี้นี่ตอนนั้นเสียที่ช่วยโคตรแหลกเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะไปสร้างตัวใหม่ๆอีกนะครับถ้าใครอยากให้เล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะแม่ก็บอกนะเขาคอมเมนต์บ่อยยังวะ นั่นแหละ แต่ ไอ้นี่จะสู้ไหวหรือเปล่า <coughs> เฮ้ย มันเข้าไปได้นะ อุ้ย ไหวแฮะระเบิดเลย ดูไปดูมาก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอเคนะครับ อันนี้นี่มันทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่เอา เดี๋ยวแรกก็เป็นอมตะอยู่นะ โอเคครับ ตัวนี้รู้ชะตากรรมเลย อันนี้ก็รู้เหมือนกัน เอ๊ะ รู้เหมือนกัน อันนี้นี่ ยิ่งรู้เข้าไปใหญ่นะครับ ดูนะ เห็นไหม รู้ชะตากรรม สไตล์เหรอ ยังคงศรัทธาในรักหรือเปล่า ด้วยการที่มือมัน เอ้ย มานะครับ เอ้ย ด้วยการที่มือไอ้นี่มันยาวแล้วมันมีปืนไฟไง มันเลยสามารถฆ่าได้ชิวๆ สวัสดี ฉันยังคงศรัทธาในรักอยู่นะ นายเชื่อฉันไหมฉันยังคงศรัทธาในลังซุ้งกังเงาปุงหลุงตุ้ง พูดอะไรวะ เอ๊ะนั่นแหละ มึงเตกจ้า โอ้รถแรงไปหน่อย รถจะระเบิดครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้เลย ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับ ก็วันพรุ่ง เอ๊ะ ไม่ วันนี้ผมก็จะอัดอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็รีบๆกดติดตามให้ถึง50 ซับเร็ว ค้างอยู่49เป็นเดือนแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่ถึงเดือน ค้างอยู่49หลายอาทิตย์แล้ว เมื่อไหร่จะ50โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้ บายบายครับผม